รพารสมิง พระพุทธคุณัง บูรพารสมิง พระธัมเมตัง บูรพารสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะธะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ อากเนรสมิง พระพุทธคุณัง อากเนรสมิง พระธัมเมตัง อากเนรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ทักษิณรสมิง พระพุทธคุณัง ทักษิณรสมิง พระธัมเมตัง ทักษิณรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ หรดีรสมิง พระพุทธคุณัง หรดีรสมิง พระธัมเมตัง หรดีรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวัญชัยเย สัพพะทะนัง สัพพะลาภัง ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ ปัจจิมรสมิง พระพุทธคุณัง ปัจจิมรสมิง พระธัมเมตัง ปัจจิมรสมิง พระสังฆานัง ทุกขโรคภยัง วิวัญชัยเย สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอิสานรสมิงพระพุทธคุณังอิสานรสมิงพระธรรมเมตังอิสานรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากาศรสมิงพระพุทธคุณังอากาศรสมิงพระธรรมเมตังอากาศรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทะนังสัพพะลาภังภวันตุเม Rakkhantu surakkhantu. Paṭhavīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, paṭhavīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me. Rakkhantu surakkhantu.